วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ชั่วโมงนี้เรายังอยู่ในหน่วยที่สามนะคะ หน่วยงานช่าง วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะคะ ชั่วโมงที่แล้วคุณครูได้ให้เด็กๆนะคะ ไป เขียนแผนผังนะคะ วิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ คะแนนอย่าลืมส่งนะคะ ส่งภายในวันที่ สามสิบ นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้คะแนนนะคะ ในวันที่ สามสิบ นะคะ เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆได้เรียนวิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์กันแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะคะว่าขณะที่เราปฏิบัติงานเราจะต้องทำอย่างไรให้เกิดความปลอดภัย เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่ง อธิบายความปลอดภัยในการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องใช้ได้นะคะ ข้อที่สอง เขียนแผนผังความคิดความปลอดภัยในการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องใช้ได้ถูกต้อง อันนี้คุณครูให้เขียนไปแล้วนะคะ ข้อที่สาม เห็นความสำคัญของความปลอดภัยในการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือ และเครื่องใช้นะคะ ความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน การปฏิบัติงานสิ่งสำคัญคือความปลอดภัยนะคะ เพราะหากเกิดอันตรายจากการปฏิบัติงาน ผลเสียที่เกิดขึ้นอาจจะนำความเดือดร้อนต่อตนเองและก็ผู้อื่นได้นะคะ คำถามนะคะ เด็กๆช่วยกันตอบนะคะ อะไรเป็นสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน อ่า ช่วยกันตอบค่ะ คิดในใจเลย อะไรคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง เกิดจากผู้ปฏิบัติงานเองนะคะ คือตัวเราเอง อะไรบ้าง การแต่งกายไม่รัดกุม ชายเสื้อนะคะ รุ่มร่าม สวมใส่เครื่องประดับ ร่างกายไม่พร้อม เช่น ป่วย อ่อนเพลียนะคะ เด็กๆเป็นไหม อ่า อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ทีนี้เกิดจากเครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์บ้าง นอกเหนือจากตัวเรานะคะ เครื่องมือชำรุด วัสดุอุปกรณ์บางอย่างหมดอายุนะคะ ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ต่อไปเกิดจากสภาพแวดล้อม พื้นที่บริเวณปฏิบัติงานไม่เหมาะสมนะคะ ก็คือไม่เหมาะสมที่จะทำงานนะคะ แสงสว่างไม่เพียงพอ มืดมองไม่เห็นนะคะ เกิดอุบัติเหตุได้ อ่า คุณครูมีคำถามมาอีกนะคะ เพราะเหตุใดจึงต้องซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ ทำไมคะ อ่า เด็กๆช่วยกันคิดสิคะว่าทำไมจะต้องซ่อมแซม คุณครูได้สอนไปแล้วนะคะว่า อ่ แนวทางในการปฏิบัติงานนะคะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยมาดูกัน หนึ่ง ก่อนและหลังปฏิบัติงานควรตรวจสภาพเครื่องมืออุปกรณ์และทำความสะอาดทุกครั้งเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ตรวจสอบสภาพของวัสวัสดุนะคะว่าอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่จะใช้ในการซ่อมแซม ถ้าหมดอายุใช้งานนะคะ หรือชำรุดไม่ควรนำมาใช้อีกนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ระมัดระวังและไม่ประมาทขณะใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการซ่อมแซมนะคะ ข้อที่สี่ อย่านำเครื่องมือที่มีคมใส่กระเป๋าเสื้อหรือกางเกงขณะปฏิบัติงานเด็ดขาดเลยนะคะ จะทำให้บาดและเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ข้อที่ห้า อย่าใช้เครื่องมือผิดประเภทเช่น อย่าใช้ไขควงแทนค้อนนะคะ ใช้ให้ถูกต้องด้วย ข้อที่หก เก็บวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมแซมให้เป็นระเบียบไม่วางเกะกะบนพื้นเพราะอาจจะสะดุดหกล้มและเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ข้อที่เจ็ด ตรวจดูบริเวณที่ทำงานก่อนจะลงมือทำงานทุกครั้งเลยนะคะ ต้องตรวจดูก่อนนะคะ ข้อที่แปด ร่างกายเหนื่อยนะคะ ต้องหยุดพักอย่าฝืนทำนะคะ ก็เช่นเมาไม่ขับเช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่เก้า ไม่หยอกล้อกันในขณะปฏิบัติงาน เพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุไม่คาดคิดได้นะคะ อย่าเล่นกัน ข้อที่สิบ เมื่อเกิดอุบัติเหตุควรแจ้งผู้ปกครองหรือคุณครูให้ทราบโดยทันทีนะคะอ่าเด็กๆพอจะได้รับความรู้ที่คุณครูได้บอกไปแล้วนะคะ ฟังด้วยนะอ่ะต่อไปคุณครูจะสรุปนะคะ ให้เด็กๆดูนะคะว่าในการปฏิบัติงานเราควรคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรก เพราะถ้าประมาทจะทำให้เกิดความเสียหายทั้งร่างกายและทรัพย์สินได้นะคะอ่าเมื่อเด็กๆได้เรียนรู้กันแล้วนะคะ หวังว่าจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ อย่าลืมนะคะทำงานที่คุณครูสั่งด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในช่องทางไหนคุณครูจะแจ้งไปในทางคลาสรูมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ